ต้มยังนี่บ่สิง
ต้มน้ำ
ต้มไก่ ไม่ต้มไก่บ่ <laughs> มาต้มไก่นะ <laughs> เออเป็นจังไดไก่ตัวนั้นน่ะ
โอ้ตายอ่ะ
ตายเลย เออแล้วเพิ่นบอกให้ปล่อยอยู่ เจ้าคือบ่ปล่อยตัวนี้น่ะ ฮะ ปล่อยมันน่ะกลัวให้เนาะ
บ่กล้าปล่อยนะ
ยังบ่กล้าปล่อย อ้าวเฮ็ดจังไดล่ะบัดเฮ็ดจังไดจังสิให้เจ้าปล่อยไก่ได้นี่เจ้าข่อยต้องเว้าได้ได
แล้วมันแล้วก็คือ
ฮะ
มันแล้วก็คือแล้วยัง
มันแล้วเบิดผู้มันยังบ่แล้วเบิดอยู่บ่ซำนี้กะ
ยังบ่แล้วนะ
<laughs> โอ้ยเนาะเออ
นั้นไปนะ
แต่มันไปอยู่แพงมันหลายขังไว้ก็โอ้ยมันก็ตายได้บ่เนาะ เด็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บักกุงกวงยังพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะปูนที่ว่าเดือนนะก็ต่อไปก็สิให้ทางบ่สิงเราเท ตามบริเวณนี่เนาะบ่ให้มันเปื้อนเวลาเราย่างเข้าห้องน้ำหรือว่าเข้าห้องครัว ยังสองสอบน่าจะพออยู่พี่น้องเอ้ย บริเวณขอบเขตแถวนี้แหละเนาะ เพิ่นได้ทางเพิ่นเฮ็ดแล้วทั่วเพิ่นแหละเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่ที่ หน้าบ้านเฮือนซานของทาง บ่าวสิงห์เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะหลังจากเดินทางมาแต่ อ่า บ้าน
สบายดีเด้อบ่แสน
โดยหำสบายดี <laughs> เออเนาะลูกชายเพิ่นสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหลังจากเดินทางมาแต่ อัน บ้าน หยังนะลืมแล้วพี่น้องเอ้ย คำน้อยอิหยังจักอย่างนี่แหละเนาะอยู่ อ่าเมืองสองคอนพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้บ่ได้เดินทางเข้าไปบ้านของทาง เบามาเบาสวนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนแลงก็เลย มาอัปเดตมาแวะอัปเดตเบิ่งห้องน้ำ อ่าทาง เบาสิงพี่น้องเอ้ย <coughs> มาเบิ่งก่อนว่าเพิ่น เฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะ อ๋อมามื้อนี้ติดบานประตูประตูเลยได้พี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนเนาะ วันนี้ฝนบ่ได้ตกบ่มื้อนี้เนาะหรือว่ากำลังเช้าบ่
ตกเป็นบางบาท
เออกำลังติดบานประตูพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคักแล้ว
อ่ากระดอกเบี้ย
ฮะ
ดึงมันหลุดปดก็ว่าเดี๋ยวนี้
อ่า มันบ่มันบ่เข้าบ่
มันล้นบานกระดอก ฮะ
มันบ่เข้า
เขาแต่ว่าเฮาบัดเฮาไข่เฮาดึงแล้วมันบ่อยู่
อืม
มันล้นบานเห็นมันบ่
เออๆๆโดยโดย ตัวงวงจับเนาะ มีจักงวงพอมีฮอดนั่นอยู่บ่ มีมีมีสองงวงอยู่บ่
มองเดียว
งวงเดียว
อืม
อ้าวเนาะ
แต่ข้างใน
อ่ามีงวงเดียวบาดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นแต่งให้แต่ทางในเนาะ
บานพับนี่ก็ยังบ่แม่นนะบานของอันนี้ตามธรรมดานี่กีบมันสิใหญ่พี่ฮอดพี่
อืม อืม
มันเฮาสูดแล้วเฮาสูดบ่ได้
มันมันแม่นมันบ่แม่นอุ้ย
ตามธรรมดาในบานเนี่ยบานมันสิใหญ่เพิ่นเฮาสูดเข้ามาคงพี่
เอ่อ หากเพิ่นว่าผู้เพิ่นขายให้เพิ่นว่าเออบานนี้ก็ได้ว่าซั่นนะ
ได้แต่มันหักกีบเวลาเฮางับนี่สมมุติมันเดอะเนาะแล้วเฮาสูดออกสูดเข้าเด้ตัวนี้เฮาสูดแล้วมันวิด
อ่า อื ม อ่าคันว่าคือคักแท้นี่ต้องเป็นบานตัวอันที่ว่า
เออ
แบบคือว่าแสนซื้อไปให้บ้านประตูคำผายหั้นมันเป็นเปิ้นๆใหญ่ๆเด้
แม่นๆนี่ ดูกมันสิเต็มเออเต็มอันนี้โลดดูกมันนะดูกอันนี้มันนี่เต็มอันนี้โลด
อืม แล้วเราคิดว่าใช้บานเด็กก็ได้พี่น้องเนาะก็เลยว่าเอาบานนี้มาใส่เลย
แต่น็อตนี่มันยังบ่ถึกน็อตเอามามันน็อตหัวใหญ่ข้อยลงไปเอาน็อตอยู่เฮือนมาใส่
อ่า
น็อตตัวนั้นมันเปดขึ้นมามันมันไขแล้วมันค้ำกันมัน
อืม ปกติก็เพิ่นก็มีเพิ่นน่าจะมีอัน อ่า
น่ะสิมันเป็นสุดของมันเนาะ
อืม มันจะมีอันนี้มันบ่มีอะนะ
อันนี้เก็บเก็บมานี่
อ่า
แบบแบบเก็บเอาในห้างน่ะนะมันโดยบ่แม่นสุดของอันนี้ว่า
อ่า ที่จริงแล้วบ่ใช่ก็ถามอยู่ว่าเป็นเป็นบานพวกบานพับยางน่ะมีบ่นะแต่นั้นมันสิมันสิพอดีเปิดมันนี่เลยเด้
เออพอดีเออแม่นๆ
ก็ อ่ามันสิพอเปิดนี่มันเลยนี่
เต็มเต็มมันนี่โลด
อ่า
พอเฮาสูดออกสูดเข้าหนึ่งมาเฮาปุ๊บปั๊บลงไปนี่มันสิเข้าร่องเนาะ
อ่า อืม
สมมุติถ้าอันนั้นเฮาสูดออกได้อันนี้สูดมันก็วิดมันน้อย
อืมเนาะ
พวกนี้บานไม้นี่บัดนี้น็อตอันนี้มันก็เพียงอันนั้นเฮาใส่แต่เก่า
อ่าๆ มันจะเป็นบ่อเด้
เออเฮายิงเข้าไปแล้วมันเพียงโลดกับนี่
อืมที่แรกคำว่ามันหากไดมันบ่มีอ่ะต้องได้ไปซื้ออยู่สวรรค์พู้นน่ะอันก็ได้ เขาเจ้าก็บ่เขาเจ้าก็น่าจะเฮ็ดเป็นชุดมาขายต่างหากเนาะ มาอยู่สวรรค์มันมีได้ว่าแสนซื้อน่ะ
อืมมัน
ไปซื้ออยู่สวรรค์บ่ได้นั่นน่ะอันโตซื้อไปให้ประตูพายตัวน่ะ
เออ
<laughs> เออต้องได้ลงไปซื้ออยู่พุ่นน่ะ
อันนั้นมันเป็นแอบของมันเองแล้วมาชุดกัน
อ่ามันจะเป็นแอบไปเลยเออบ่ชุดเลย
ใช่ค่อย
มีไปเลยอยู่หั่นน่ะ
ค่อยซื้อมาใส่เรือนหลังตัวเขาเสา
เออ
หลังสว่างคือกันก็เป็นแอบมา
อ่า แบบแบบนั้นแหละพอแบบเดียวกัน
แล้ว
แต่ว่าอันนี้เพิ่นว่าโอ้ใส่ใส่เล็กก็ได้ว่าซั่นนะก็เลยเอาตามเพิ่นซะ
เออบัดนี้น็อตมาเฮาซี่มันก็รีบปรับรถอันนั้นน่ะเพียงคัก
อืมอืมๆแต่ว่ามันก็นั่นอยู่บ่
มันอยากเด้อ
อ่าอย่าได้ไล่ได้ทำนี่กะเนาะ
เออ
อ่าถือว่า โอเคแหละนี่
ต่ำมันจะต่ำต้นได้เหรอนี่ดินมันเลยเอากาวมาใส่
อ่า อ่า
แล้วดินมันเกาะออกสุดดินมัน
เอ่อ
เลยเอากาวมาหยอด
อ่าอ่า ว่าไปเปิดได้ปกติบัดนี้เนาะทำว่าจริงโอ้ยต้องห่วงบัดนี้เนาะเข้าได้ปกติพี่น้องเอ้ยบัด อ่า
จุดหลอกมันจะคาจะคาเปอร์เซ็นต์
อ่า
เอาบ่ตัวมันแตกนะเอาเวลาเขางับเลย
อืม
เล่นแล้วมันสิอ้าเนาะอันตัวมันแตกนะอ้าขึ้นมาเกาะ
อืม เออ อย่าไปเลยบ่เป็นหยังดอกพ่อเอ้ย อ่ะ
อ๋อเป็นแล้วพอสิซื้อกาวหยอดจะได้ หยอดจะตัวนี้มันเงือบแงบเงือบแงบ
อืม
เอาปาดปาดเอาแล้วหยอดกาวซะ
ร้อยแล้วแล้วนี่เนาะ ติดตั้งเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ได้ตะปูยึดอย่างดีเลย อืม
เนี่ย ก็มาคือว่าบ่จิตบ่มาลบมาอีกว่า
ว่าชื่อ เพิ่นเพิ่นมาอยู่เพิ่นอยู่ใกล้ๆเด้เพิ่นก็เลยแวะนี่เลย
เออ
สังกะสีก็พอดีเลยบ่พ่อ
เหลือพันนึง
เหลือแผ่นหนึ่งบ่
เออเพราะว่าเขาดึงยืดแห้งเด้
อื
เขาดึงเพราะว่าเขาเขาบ่คือมุ้งเนาะ
ม อืมอืม
เขาดึงออกไปมันก็กินไปกินไปแต่ละน้อย
ให้ ให้ให้มันตืดๆไปเรื่อยเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นทาง ผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ เอมคือเก่าว่าซั่นนะข้างนี้น่ะสองข้างนี่เอาไว้ทางหน้านี้เพิ่นว่า เขาว่านั่นก็มีแต่ ซื้อสังกะสีแปดแผ่นบ่เอาเจ็ดแผ่นเนาะ
เออเจ็ดนี่มันมีเด้
อ่ามันมันมีอยู่เด้เนาะ
อ่ะ
อืมเพราะว่านั่นบ่แซ่นสิซื้อเข้ามามื้ออื่นเพราะว่า ก็ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า
ไม่ไม่นี่ถือว่าเก็บมาวันเก่า
เพราะว่าเพิ่นก็ให้ให้แอมมันแหละพ่อเอ้ยเพิ่นว่าให้ตัวนี้ก็เฮ็ดประตูใส่ซี้นะเพิ่นว่าสิเฮ็ดประตูใส่แบบว่าเอาตะนางนี่นะแล้วก็ทางข้างนี้กับข้างนี้น่ะมันนั่น
นั่น
ว่าเช่นมันก็เฮาใส่ธรรมธรรมดานี่ก็นั่นบ่นะใส่ เอา มันยังเหลือยังเหลือจักเซนตอนนี้บ่ไม้เฮา
หนึ่งสองสามงัดได้หนึ่งสี่ห้าห้าเส้น
อ่า พอบ่
ก็แย่แหละตัดต่อน้ำมันนี่แหละนี่เก็บเอาน้ำมันนี่
พออยู่ดอกเนาะอ่ะ มันมันบ่ได้เพราะว่าบังลมซื่อนะเฮาบ่บ่ได้
เออมันมันก็บ่ได้มันสิไป
เออ เฮามันบ่ได้รับน้ำหนักอิหยังเนาะแค่ว่าบังข้างไว้ซื่อนะ
ครึ่งไปหยัง
แต่ใส่ส่วนนั้นส่วนนี้ก็ยังบังได้แหละ <laughs> เออ
นั่นแหละมันบ่จำเป็นดอกเฮาสิใส่ประตูคันว่าซื้อตู้กับข้าวแล้วบ่จำเป็นว่าซั่นนะ
อา ก็ก็บ่ได้อาจจะบ่ได้ซื้อดอกพ่อเอ้ยเพราะอาจจะว่าเฮาขังแล้วก็ให้ให้เราเอาแป้นเอาหยังมาตอกเฮ็ดเป็นร้านเป็นหยังก็ถือว่าวางได้แล้วซี้นะ มีแต่เฮ็ดเฮ็ดสิเฮ็ดประตูใส่ให้เลา เฮ็ดประตูปิดเปิดเอ่อตัวอันตะนางอันนั้นแหละ
อืม
ปิดเปิดให้เลาเพราะว่ามันบังลมบังหยังแหน่เพิ่นซั้นนะ เอ้านี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้ว
อืม
<laughs> ห่วย
เฮ็ดได้นะมันแห้งแล้วเลยโอ้ยื
อ ม
ถ้าบ่รู้จักว่าเราประคาเวียกบ่เอาง่ายมาใส่ว่า
อืม อันนี้เอามาใส่มื้อนี้เลยบ่นี่พ่อ
เที่ยง แม่น เพราะว่าวันมันบ่แห้งก็เฮ็ดแม่นละปะเอา
อ่า
หน้าปกแม่นเพราะว่า
นี่
เฮาเฮ็ดแล้วตัดเอาซุปเอาเนี่ยเอาเอากิบๆมาแล้วกิ้งมาแล้วเอาใส่แล้วจังซุปแม่น
อันนี้ท่ออากาศพี่น้องเนาะท่ออากาศนี่ อ๋อโธ่หักแล้วบาดนี้ห้องน้ำบ่สิงเพิ่น
เว้ยคำบอกข้าพวกกันนั้นพาไปเบิ่งดินนะหั่นแล้วแต่พุ่นแล้วแต่เก้าโมงสิบโมงพุ่น่
อ่า เอ อ
ไปพุ่นตอนเช้า
ดินดินยังพอน่ะ
ดินบนมอซิงเช้าอยู่หั่นล่ะ
เออสิมีผู้มาซื้อบ่หรือว่าเช่า
<laughs> เขา แต่เป็นพวกหนึ่งอะอยากมาเช่าเช่าให้โปเช่า
เออ
ผู้หนึ่งอะมามารอบนั่นน่ะแบบว่าจะมาซื้อ
อยากซื้อ อืมก็เลยพาเพิ่นเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
แม่ ตาเลยนั่นไปซะว่า
<laughs> เออ
อย่าละว่ามันยังบ่หลายขึ้นว่าเออ บ่แสนมาจังสิใส่ โอ้ย
<laughs>
ถ้ายันบ่มาบ่ว่า
โอ้มา มาแต่ มาแต่เมืองสองคอนพู้นมื้อนี้กะมาแต่อ่าปากซองมาหาน้ำ
โอ้ไกลแล้วไป
<laughs> ไกลเติบไกลเติบเติบได้ผมกับทางมันก็บ่สะดวกปานใดนะบ่ไปทางนั้นน่ะทางแบบเป็นหลุมเป็นหยังแหน่
ทางน้ำท่วมแล้วทาง
เออ พากันมาแต่พุ่นแหละปากซอง ซองหาน้ำ มันก็เลยยังบ่ทันได้ค่ำก็เลยบ่ทันได้เข้าบ้านก็เลยเข้ามาพี่ก่อนว่าซั่นนะมาบอกทางสร้างเพิ่นก่อน
อืม
ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกว่าให้ ให้แอ้มมันได้เป็นเอาข้างสองข้างเอาไว้แต่ข้างเดียวนะข้างนั้น เพิ่นเพราะว่าบางลมบางอย่างที่อะนะเวลาเรานึ่งข้าวนึ่งน้ำก็
อืม
มันก็สินั่นแหน่ เพราะว่าเราคือว่าเราขังให้บ่เนาะขังท่าอะไรท่านอนน่ะบ่คันยืนคือกันนี่เด้เนาะ
คัน
ถ้าว่าขังก็ต้องขังให้มันจำเลยเนาะ
อืม ทางระดับนั้นคือกันนะ
<laughs> เออ
กันสังกะสีลงเดียวกัน
แผ่นหนึ่งสามสิบพันว่าแสนซื้อเมื่อ เมื่อก่อนนะ
อืม มันหกหกฟุตเนาะ
อ่าหกฟุต มันก็จะลดถ้าว่าถ้าว่าทำนี้ก็ห้าสิบพันนี่ แผ่นหนึ่ง
อืม พันสิบฟุต
อ่าสิบฟุตนี่แผ่นห้าสิบพัน ถ้าว่าสิบสองฟุตมันก็สิตกอยู่ หกสิบปลายพุ่นแหล้วเนาะอ่าประมาณหกสิบปลายพันหกสิบพันพุ่นแหละ
อืมพูดแล้ว แต่ก่อนนี่แผ่นสองร้อยแล้ว พวกนั้นแต่ว่ามันสิหนากว่าเนาะกูมือมันบางลงมันก็ราคาแนวนึง
อืม แต่ว่ามันบ่มีเกรดเนาะสังกะสีเนาะให้เราเลือกนะ
แม่ แนวแนวนี้บ่มี
เนาะน่าจะมีแบบว่าเออมีตัวหนาตัวบางไปคืออันสังกะสีโลซิ่งนี่เนาะ
อืม อืม
อันนี้คำว่ามันก็มีแต่ตัวลักษณะส่ำนี้
ตะกี้ตะกี้มันมันสิมีกาได้สังกะสีนี่
สังกะสีก็คือตัวนี้เลย แม่นๆแต่เพิ่นสิจำเพิ่นสิจำกายใช่ตะกี้เนาะ
กานั่นกานี่ กาหัวงัวคันไทยกาหยังแบบเจ้ามักการุ่นใดมันเจ้าว่าไป
อ่า กากาแต่แต่รุ่นรุ่นหลังรุ่นรุ่นใดเห็นพ่อแม่ใช้แต่ก่อนน่ะตอนนั้นหนาคักกันนั่นน่ะ
นะเขาเอาตอกน่ะมั้นบ่ได้ลงแน่รอนมัน
อุ ย อุ้ย
ซับปอกนั่นปุ๊ดลงโหลดอันนี้มันแวก
เห็นมา มันจะเป็นลายๆได้บ่
เออ
มันจะเป็นลายๆแบบนึงอะนะ
ลายเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดดอก
อ่าเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ
มันบ่ได้ใส่เหลื่อมแบบนี้
อันนี้มันมามาแบบใหม่ได้ไปหน่อย
เออมัน
อันนี้เห็นเงาเจ้าของเลย
<laughs> โยกันตอนบ่ได้ใช้หยังนี่จะว่างมบ่ได้เด้อันนี้น่ะมันมันแตกลงเนาะ
อืม หาตะกี้ก็บ่ฮู้ว่าแผ่นเท่าใดตะกี้เนาะ
ตะกี้มันก็ก็แพงอยู่หนึ่งมาพวกร่อนน้อยก็มีเลือกจะมักร่อนน้อย
อืม แม่นร่อนน้อยร่อนน้อยๆมันก็สิแข็งกว่าเนาะ
เออมันแข็ง
อืม อืม ขังนี่แหละพี่น้องเอ้ย ประตูประตูกันคันว่าเฮาเฮ็ดประตูมันก็ต้องมีมันต้องมีไม้อีกเด้เนาะบ่ไม้ส่ำส่ำใดจังสิเฮ็ดประตูได้
ประตูแบบเฮากันหมากันไก่สิใส่ตะนางบ่
อ่า อ่าแปลว่าเฮาหรือว่าไม้นิ้วสิก็เฮ็ดได้บ่ ตีขอบแล้วก็เอาไม้นิ้วมาหยังปิด
เดี๋ยวคันเฮาสิเอาไม้ใหญ่มันก็หนักเตื้อย
อืมเอาไม้นิ้วส่ำนี้นะพอดีงามเนาะ
เอาเอาเอาไม้นิ้วแล้ว
อ่า
หาหาไม้ที่ที่มันตอกง่าย อย่าเอาไม้ที่ที่ออกเป็นแก่นๆดำๆนะมันแตก
ต้องเอาตัวเนื้อเนื้อลักษณะแบบนี้เนาะ
เออนี่นี่นี่เนื้อคือไม้เส้นอันนี้แดงๆไปสิ
อืมต้องหาเรื่องเอาเนื้อไว้สิเนาะ
เออมันสิตอกมันสินั่นกว่าพอเฮาตอกแล้วเนี่ยประตูบ่คือได้ตอกแนวอื่น
อ่า อืมอืมอืมเอาเอาสองอันมามาคาบเข้ากันที่กันนะ
เออมันหนีบกันซื่อๆหนีบแล้วเฮาก็ยิงไปเอานี่สมมุติว่าสี่เหลี่ยมมันไปสิเฮายันมันย่อยเนาะ
อ่า มาหนีบกันนั่นแหละ อืม
แล้วเฮาตีแนบไปลงมาไปที่ ยึด
ขัดไว้สิเนาะ
เออแบบแบบเฮาตีดิ้วมันแล้วหั่นน่ะแล้วก็ไป
อื มอืมอืม
บ่ให้มันโยก
มันได้เดี๋ยว นั่งเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่มอีก อ่าซื้อมาเพิ่มอีกอัน เจ็ดคำว่าคำว่านั่นกับมื้ออื่นพังเบิ่งมื้ออื่นเด้อ คำว่าสิเข้ามาสิซื้อเข้ามาให้ตอนเช้า ไม้ ไม้มัดก็จักสองมัด สองมัดสองมัดก็มีอยู่ซาวสองมัดหนึ่งมีอยู่สิบอัน
อืม
สองมัดน่าจะพออยู่ ไม้นิ้วนะเพราะว่าตัวนี้มันก็บ่ได้ใช้เด้ตัวนี้เอาไว้เฮ็ดคอกกงคอกไก่แล้วตัวนี้
ของเป็นไม้นา
<laughs> เออ
ไม้นานอกจากเฮ็ดเส้นเลยถือว่าเฮ็ดบ่ได้เอามาใส่ประตูมันก็เตือย
อืม โดย อ่าเนาะถือว่า อ่าตัวส่วนในห้องน้ำนี่สำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ ยังแต่แอ้มตัวนั้นแล้วก็เฮ็ดประตูบ่หยังก็ถือว่าสำเร็จบัดนี้บ่มีหยังแล้วบัดนี้เพราะว่าหัวแค่ก็ถือว่าอ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางบ่สิงเรา อ่าเอาตะนางไปใส่พุ่นแหละเนาะ อืม ต้มยังนี่บ่สิง
ต้มน้ำ
ต้มไก่ บ่แม่นต้มไก่บ่ <laughs> มาต้มไก่นะ <laughs> เออไปได้ไก่ตัวนั้นน่ะ
โอ้ตายอ่ะ
ตายเลย เออแล้วเพิ่นบอกให้ปล่อยอยู่เจ้าคือบ่ปล่อยตัวนี้น่ะ ฮะ ปล่อยมันน่ะกลัวให้เนาะ
บ่กล้าปล่อยนะ
ยังบ่กล้าปล่อย อ้าวเฮ็ดจังไดล่ะบัดเฮ็ดจังไดจังสิให้เจ้าปล่อยไก่ได้นี่แต่ข่อยต้องเว้าได้ได
แล้วมันแล้วก็เหลือ
ฮะ
มันแล้วก็เหลืออย่างนี้
มันแล้วเบิดผู้ มันยังบ่แล้วเบิดอยู่บ่ซำนี้กะ
อืม
โอ้ยเนาะเออ
นั้นไปนะ
แต่มันไปอยู่แพงมันหลายขังไว้ก็โอ้ยมันก็ตายได้บ่เนาะ อืม เนี่ยมันเริ่มเงาน่ะเริ่มหน้าเดืองเนี่ยไก่พระโอกนะ
เราปล่อยเด้ตัวหนึ่งวันเนี่ยเราปล่อยเขาหมอนะ
ใช่ไหม อืม <laughs> เอ้ยเนาะ
ปล่อยเขาหมูปิ้งนะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บอกมาหลายอยู่พี่น้องเนาะว่าให้ปล่อยเปอร์เซ็นต์
มันบ่ถึกแดดแต่มันก็บ่แข็งแห้งแล้วไก่
คือ อืม
แต่มันเหงาเขาเหงาเขา
เจ้าคือเห็นเจ้าเอาตะนางไปอ้อมอยู่
ไปอาร์เมียนเนี่ย
อืม อ่าๆปล่อยมันออกน้ำให้มันเหยียดแข้งเหยียดขาให้มันถึกแดดถึกลมนำได้บ่เนาะ อ่า บัดนี้ข้างไปข้างมาเท่านั้นมันก็สิน็อกอีกเทื่อเด้ฮะ ชัวร์เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดคอกก็ขังคือเก่าเฮ็ดคอกก็ <laughs> เนาะมันว่าบ่ขังเด้เฮ็ดคอกอะเนาะเออเฮ็ดคอกก็ขังคือเก่าเด้พี่น้องมันก็อยู่ในคอกคือเก่าเด้ มันบ่ได้นั่น มันก็อยู่ในในแบบว่าให้เฮาขังคือเก่าอยู่ บ่คือเฮาปล่อยไว้เสียถือว่ากว้างเลยนี่
ปล่อยมันก็บ่ไปจะดอก
อืม
มีแต่นางอ้อมไปเลย
อืมเนาะ
มันบ่มีหอนแห้งสิย่างเลยนะ
บ่ขายบ่ว่าสิ ฮะ บ่ขายบ่
เอาที่ตลับมัน
<laughs> สวยไม่ขึ้นรถละบาดนี้ฮะ
ขายก็ ขายสวย
ฮะ
ขายเลย
เอ้าก็เจ้าเป็นเจ้าของไก่เจ้าแล้วเว้าเนาะ ข่อยอันสิซื้อปล่อยนะ ถ้าว่ามี เอฟ ซี เพิ่นอยากซื้อซื้อปล่อยได้จ้ะ สิขายบ่นะ
ก็ขายอยู่
ขายอยู่เนาะเออ เนาะพี่น้องต้องขายได้พี่น้องต้องเราต้องขายก่อนได้เราจังสิปล่อยพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ้ยเนาะ อ่า เราก็ อ่าฮักไก่เราอยู่แต่ว่าเราบ่กล้าปล่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า จักสิเว้าแนวใดบ่แซ่นก็ได้ แต่ว่าบ่แซ่นสิเป็นผู้ปล่อยมันไปบัดห่วยเราสิให้ข้อยแล้วบาดนี้เนาะบ่สิสิให้บ่แซ่นแล้วบาดนี้แต่เป็นเจ้าแล้วปล่อยไก่ข้อยว่าหาบ่เห็นบ่แฮงอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ บ่ได้เข้าไปในบ้านบ่มื้อนี้
อ่ายังมันเข้าไป
อืมบ่มีธูปบ่มื้อนี้ มีบ่
ทูบเบิดล่ะ
เบิดเลย บ่มี
บ่มี
อ้าวเฮ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เดือจักอันหนึงก็บ่มีบ่อันหนึง
บ่มีเลย
อืม บ่มีบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้มื้อนี้เลขออกเลยมื้อนี้ <laughs> มื้อนั้นมื้อเราจูดมื้อนั้นออกน้ำหลังพี่น้องเนาะสี่ สี่สองสี่บัดนี้บัดมื้อเฮาซื้อดีบัดบ่บ่บ่ออก มันมาออกตามหลัง อ่ามันมาออกมื้อเฮาบ่ซื้อติว่าสิ ก็บ่ได้เงินแล้วบาดนี้
มันบามือนึงเนาะ
เออบามื้อ <laughs> บามื้อนึงบัดมื้อเฮาบัดมื้อเราจูดบ่ออก เฮาก็บ่ได้ตามบาดนี้ โอ้ยเนาะว่ะ มีหยังกินกับข้าวแลงมื้อนี้
อ่ายังมันมีนะ
บ่ทันได้มี อืม ยังบ่ทันได้มีพี่น้องเนาะ อ่า ห้องน้ำสิแล้วได้ห้องน้ำนะ กล้าลองอยู่บ่
อ่ายังมันกล้า
ฮะ
ยังมันกล้าลองนะ
ยังบ่ทันกล้าบ่ให้แล้วคักก่อนเนาะ
นั่น
<laughs> รู้จักวิธีใช้อยู่แล้วว่า
เรายัก
จักอยู่เนาะ อืมอืมอืม รู้จักอยู่แล้วว่าพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ น้ำในก็ให้สูบไว้เด้อ สูบใช้ไว้น้ำนะบ่ให้มันขาดห้องน้ำ รักษาความสะอาดนำ พี่น้องเอ้ย อืมอันนี้ก็ลมบ่เข้าร้อนซ้ำเนาะ ฝนบ่ตกก็ฮื้อไว้บ่สิเอ้ย ถ้าฝนบ่ตกเด้อมันจังอากาศเข้ามันจังบ่ร้อน ยังนอนอยู่นี่อยู่บ่กลางคืนกะ
หาก็ลงมานอน
หาก็ลงมานอนนี่ เอ่อมีไผแน่มาหาเจ้ามื้อนี้
อ่าจำไว้
จำบ่ได้ อืมอืมอืมจำบ่ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะจำบ่ได้ว่าซั่น <laughs> บัดช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดทุกอย่างแหละปูนที่ว่าเดือนนี่ อ่า เจ้าเฮ็ดเองเป็นบ่ไปกอย ลาดทางหน้ามันน่ะหน้าห้องน้ำน่ะเจ้ากอยกอยแล้วก็ลาดลาด กันเปื้อนบ่ให้มันนั่น บ่ให้มันเปื้อนเด้อ อ่ามีเวลาก็เฮ็ดอะนะ อ่าปูนที่เฮาเดือนแล้วปะไว้มันก็สิแข็งซื่อๆเฮาลาดแถวทางหน้าแหละให้มัน มันจะบ่เปื้อนเวลาเฮาย่างไปเรือนครัวหรือว่าไปย่างไปไปห้องน้ำอะนะ อ่ากอยกอยพอเฮซ่าหยังเฮาก็มีครบไปแล้วมี ปะไว้มันก็สินั่นซื่อๆอืม อืม เนาะ ถือว่านอกมืดแล้วพี่น้องไกลบ่สิง ฮ่าโธ่เนาะ อืมๆไปซะเดี๋ยวไป อ่านก่อนเอานี่อยู่ในกินไม้เพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย อากาศก็ร้อนได้มื้อนี้เนาะ ร้อนอ้าวพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นร้อนๆอ้าวๆอบๆจั่งใดหรอกเนาะ อืม อึบ อึบอืม เด็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ บักกุงกวงยังพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะปูนที่ว่าเดือนนะก็ต่อไปก็ใช้ทางบ่อสิงเราเท ตามบริเวณนี่เนาะบ่ให้มันเปื้อนเวลาเราย่างเข้าห้องน้ำหรือว่าเข้าห้องครัว ยังสองสอบน่าจะพออยู่พี่น้องเอ้ย บริเวณขอบเขตแถวนี้แหละเนาะ เพิ่นได้ทางเพิ่นเฮ็ดแล้วทั่วเพิ่นแหละเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ฮ่าเจ้า บ่จิตมาแล้วบ่บาดนี้ มาก็ไปเด้บ่จิตมื้อนี้เนาะ ใช่บ่จิต
เอาเนาะ
เอา
โดยสบายดี
สบายดี
แต่ว่า
เขาอยากเฮ็ดหยังล่ะ
เอาเบิ่งแล้วบ่คลิปชาวแตวนะ
ไปหยัง
หัวไปแล้วนี่
ปัวไปใช้
จักแล้วยังบ่เห็นเราไปก้านเราลงบ่จักเราไปก้านเราบ่เห็นมาเลย
ทางผู้เป็นเมียคิดว่าเราหนีบัด
อืม
ดีอยู่กินข้าวนำกันอยู่
มื้อนี้บ่นี่
แม่
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโทรศัพท์ก็เบิ่งนำกัน
เออ
โอ
หลังๆมาแล้ว
้ เนาะ
เปลี่ยนข้าวก็บ่กิน
ขี้คัก
ให้ก็เอานำแน่
เอาเอาสรุป
นี่นี่นี่ห้าแสนนี่ก็เสียเงินนี่นี่เห็นบ่นี่
สรุปแล้วเนาะสรุปแล้วยังบ่ทันมาพี่น้องเอาให้บ่
อื ม
อื
แสนลงกับบ่จิต
มเป็นหยังมันเป็นหยังคือ
ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าเบิ่งคลิปเลยจิ
เบิดฮอดสี่แสนห้าแสน
เฮ้ยไปไปเขียนเสียนนี่ใหม่บ่นี่บ่บีมันนี่
อืมไปเฮ็ดได้คือฮอดขนาด
เป็นเหล็กเลยบัดนี้เป็นเหล็กบัดนี้เนาะ
ที่มันเป็นกลัวไปนี่บ่
นี่เขาเปลี่ยนใหม่บ่เลยเด้เสียนใหม่บ่เลยเขาว่า อ่าจ้ะ
เสียเงินน่ะบัดนี้ติ
ฮะ
เสียเงินนะบัดนี้เนาะ
โอ้เสียเงินแล้วห้าแสนบ่ได้ไปเฮ็ดอันนี่น่ะเพราะว่าแม็กมันยังดีอยู่เด้เฮาบ่อยากทิ้มบัดนี้
จังหวะแล้ว มันแตกเบิดบ่นี่น่ะ
มันแตกบ่ได้ขอบอันนี้น่ะขอบตัวนี้แตกออกบ่เลย แตกออกมาแล้วก็ไปใส่ตัวนี้ไหมมันจะหมุนเข้าไปในบ่ได้นี่เป็นบ่ออยู่นี่ นี่ไปเฮ็ดแต่ตัวนี้เด้นี่
เฮ้ยเนาะ
พอมันคือมันคือจุดปู้บ่ตัวนี้วะ
โอ้เขาตอกเขานั่นเนาะทั้งว่า
อ่าตัวนี้บ่เป็นหยังแล้ววะตัวนี้เนาะ
เป็นหยังดอกกันน่ะบ่เป็นหยัง คือเพียงมันปินอืม
ของดีอยู่ในพี่เนาะ
เอ่อตัวนี้มักหนานึงตัวนี้ตัวนี้ตัวเก่าอันตัวนี้เนาะ
คือจะกินหยังนี่เนาะกินนี่บ่
ชุมชนนี้
เฮ้ยขโมยวะขโมยวะ
ของเพิ่นบ่
ฮะ
ของเพิ่นบ่
ของวาต้า
เออ
ไม่ของข่อยหรอก
เนาะ เออ
<laughs>
อ้ายเนาะ
อ่า
ดัง
อืมแม่งล่ะ
เพื่อนได้ยังบ่
<laughs>
บ่ได้ผ่านเดียวบ่
ครับ
สองเมตร
<laughs> เออ
โอ้ได้ครับงาม
กินเป็นอยู่บ่เนาะบาดนี้
เบิ่งนี่ก็ได้
<laughs>
แล้วไว้นี่ว่าสิมาขุดซอยอยู่นี่
โอ้ยเนาะบ่ต้ามาบ่ถึงมือแล้ว
โอ้ยบ่ให้ข่อยมาแล้วโลด
เออท่านหอยมาตะลุนโลก
จักมันนั่น
เออ
กล้า
ให้บ่ต้ามาบ่แล้วไปตะลุนโลด เออ
บ่จักบ่จักก็สิแล้วนะฮะ
มาสิ ให้กินแรง ปิ้งไก่ <laughs>
งามไรงามไร
เออ ไปไกลมาให้พี่น้องเอ้ย
เอาหอยจบเจอได้มาครับไปแล้วบ่
อืม
อ่าคนทางแล้ว
ได้กินได้
โอ้โหเอาไปห่อยอ่าไว้ในทั้งเงินแล้วก็ได้
อยู่เทิงพูนหอย
เอาไว้ห่อยไว้นี่ก็ได้อ่า
สูงสูง
ครับครับพี่น้องเนาะ
อ่าช่วยบ่ได้กินเด้อเนาะซื้อไปให้อันว่าเบ้าสวนมันบ่ได้โดดมือทางน้ำน่ะ มาไปกินครับโว้ยอ่าสองตัว
ทางเพิ่น
ตัว <laughs> ปิ้งไก่ตัวละแสนมาไปกินมาเลย
ว่าที่ชวนหัวเพิ่นกันได้เพิ่นว่า
เออ
แล้วแม่นต้นใดล่ะของเพิ่นบาดนี่
เดี๋ยวเอ้ย
เพิ่นว่าไผมาก็สิมาก็รุ่นเบิ่งเด้อว่าซั่นเนาะ
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้ของบ่จิต
ปลูกต้นมะฮุ่งบ่น่ะ
อ่า
เออ
กล้วยต้นหยังแล้วก็แตกหน่อแตกแหนงบ่ได้นะ
เออเออ
ป้าทะลุลำเลยบ่นี่ โอ้เฮ็ดเป็นแท้บ่สิงนี่
ต้นนั้นแล้วสิบอกเลข เออมันบ่ได้ออกให้ยอด
เอ้าเนาะ
ออกครึ่งกลาง
หาแน่ว่าให้ว่าสิงจูดเด้อ
นี่นี่บ่แทน
ฮะ เอาทูบเด้อ
บัดนี้มาขอนี่เด้อ
มันผิดธรรมชาติเลยเด้
ฮะ
เอามาเบิ่งแม่แปลกเด้
ออกทางกลางน่ะ
มันแม่นบ่วะตา
แม่นแล้วบ่แม่นยอดได้เนาะพ่อเนาะ
เออมันออกทางกลางมันเกี่ยวกับยอดเลย
อือ นี่เห็นบ่ เห็นบ่พี่นี่มันแตกมาน่ะ
เล็กไหลอยู่หั่นบ่จักบ่
เอานะกูนโป่งอยู่
เออ
ถูกมา
<laughs>
ขอน้ำแม่ตะเคียนเพิ่นนี่เฮ้ยน้ำแม่ตะนี้เนาะ เว้ามั่วซั่วเว้าหลายพี่น้องเอ้ยเอ้าเอ้า
บ่มีแล้ววะตาเราว่าบ่มีแล้วว่ะ
หือ เบิดเลย
บ่ทูบเลย
เราเว้าชื่อ
จะได้ขึ้นไปหาซอกเบิ่ง
เราเว้าไปชื่อเราได้ชื่ออันยะอยู่เนาะ
จะว่าเรามีค่ายจักว่านี่
เอ
เอาอีกเลย
อ
เออก็ยันเรามีค่ายอยู่ว่านี่
เอาพี่น้องคลิปที่ท้ายดีบ่เนาะ
แล้วเข้าเข้าป่าไปแล้วหามักตุ่มแง่มาแล้ว
แต่คลิปนี้ขอตัวจบคลิปก่อนครับ
ขายขายขาย
เออ
ไปหาค่ายแล้ว
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะไปขอตัวลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงหมดทุกท่านทุกคนพี่น้องเอ้ย
ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย
บาย